24 น้อยๆ 24 มื้อแต่งงานข้อยก็สิส่งคลิปให้เจ้า
เดี๋ยวชุดไทย ชุดไทยมาแล้ว
ชุดไทย จากเด้อ พี่ชูเพิ่นสิจัดให้
ชุดไทย เขาบอกหมู่ข่อยแล้ว
เออ
ชุดไทยมาเด้อ
พี่ชูเพิ่นสิจัดให้ข่อย
หมู่เขาก็สิจัดมาแบบเลิศเลย
เหรอ
ชุดไทย
24 เดี๋ยวสิอัดคลิปส่งให้ผู้บ้านบ้านเฮานำ
หมู่ข่อยเด็ดๆ ทั้งนั้น สลัดกรอบ เอาบ่ สลัดกรอบ
ขอบคุณครับ ผักอีหยังเนี่ย ผักฝรั่งเขาเอิ้นผักอีหยังวะ
ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้ว บ้านเฮาก็มี เห็นบ่ บ่าวเฒ่าก็กินจังอยู่
เออ กินเป็นแซ่บเลย บ้านเฮา
เฮ้ย เข้าไปเนี่ย อย่าโชว์ยี่ห้อเด้อ
เห็นอันนี้เขาก็รู้แล้ว
เออ จะเปิดเพลงเขาก็บ่ให้เปิด มันก็เกินไปเด้เนาะ
เอาลิขสิทธิ์เขาเนาะ เขาส่งมา เดี๋ยวจะเอามาเฮ็ดแบบเจ้าดังนั่นเด้
เหรอ
เขาก็ต้องสงวนไว้แล้วเนาะ เจ้าต้องซื้อลิขสิทธิ์จากเขาพร้อม
อื้อหือ
แซ่บ ข้าวนี่สุดท้ายก็พอแล้วเจ้าเอาไว้
แล้วเขานั่งกินอยู่คนเดียวสิ มันจะโหดกว่านี้ อันนี้ก็อายนะ
โอ้โห อายเลยนี่คะ
แม่นครับ
ขนาดอายวะเนี่ย
ก็อายเลย
กินกับอันขี้ปูมันบ่เผ็ดนะ ขอซี่มันเผ็ดนะ กินกับปูมันบ่แซ่บ บ่น้ำจิ้มนะ กินกับปูมันบ่เผ็ดแฮง ตอนข้อยซิมมันคือเผ็ดแฮง
น้อยเอ้ย แต่กินคนเดียวเนี่ยโหดกว่านี้ สะใจกว่านี้ ได้รุ่นกว่านี้ อันนี้กินนำเขาเลยอายเนาะ
เนี่ย ปูแมนุลามันต้องกินแบบนี้ ถ้าเฮาไปนึ่งเนื้อมันสิหดเข้า
เออ
แล้วมันสิบ่ค่อยมีเนื้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ กินสดๆ จังซี่เนาะ พาพี่ยักษ์เฮ็ดกินอยู่มื้อ
เดี๋ยวเขาเอาให้
ครับ อื้อหือ แต่ร่มดี
มันหวานเนาะ กินสด
ป๊าด กินสดดีกว่ากินสุก เพราะว่าสุกมันคร้านแกะ แกะแบบใช้เวลาบาง 5 นาทีได้กินหน่อยๆ นึงเนาะ ชนกินดอกเนี่ยเธอ เพื่อเธอเมา
เฮ้ย เจ้าไผละเมา เจ้ากินไวน์เด้อ ข้อยบ่ได้กินไวน์เจ้า
แต่แล้วเพื่อชนดูๆ เจ้าเมาเราก็จะมีผลพลอยได้
หาเมาลงนี้
อื้อหือ
บ่พอเลยแม่นบ่ งวดรุ่นต้องเอาหลายกว่านี้
อันนี้สามสี่ตัวนะ
สามตัวค่ะ
ไม่ใช่ เพราะว่าฉันคนเดียวเนี่ยก็น่าจะประมาณอย่างละครึ่ง
ค่อยเอา
ฉันก็สองแล้วเนี่ย
นี่ไง ฉันกินสามอัน สาม
สามอัน สามใช่ไหม
เจ้ากินสี่ นี่
ฉันก็สองตัว เธอสามก็เป็นสี่ตัว
บ่
ครับ งวดหน้าต้องหก อันนี้เดี๋ยวถ้าซื้อตัวนี้ก็ได้เลย
ซิมมึงนะ ตัวซุป นี่ นั่งลงค่ะ ลุก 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 พอภาษาอังกฤษ เบิ่งดูค่ะ โอ้ ดอกเบ้อเร่อเลย หมู่บ้านข้างในที่เขาค่อยเอาลงน่ะ
อื้อหือ
บ่ทันได้สุก
เห็นบ่ แต่มันกินสุก มันแกะยาก
ฮุบ
No, no worry, no problem. Excellent.
เบียร์ค่ะ เบียร์
สู้ดิบบ่ได้ สู้ดิบบ่ได้ สู้ดิบบ่ได้เลย
เพราะว่ามันสุกโพด นั่นแหละ ทั้งหนึ่งตำไหนทั้งหนึ่งหัวมัน
บ่รู้ว่าข้อยบ่เคยจักเทื่อ
ดิบมันหวานนะ
อื้อหือ
แซ่บคือเก่า
แต่ได้กินปูมา นี่การนี่แซ่บที่สุด
โอ้ มันไม่ปูปะเนี่ย
แต่ทุกอย่างอะ แต่ก่อนกินคือยังถูกบังคับอยู่ เรื่องจริง
โอ้ย บ่ต้องต่อแล้วค่ะ
บ่แม่นครับ มันกินแล้วมันก็บ่ได้อรรถรสนะ เพราะว่า
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันนั่งแกะอยู่เป็น 5 นาทีได้กิน <laughs> ก้างหน่อยๆ มันมีวิธีการแกะก้างอยู่ มันอยู่เด้ แต่เฮ็ดบ่เป็น
รู้จักเนาะ
อันนี้กูปูอหย่างนี้แม่ดูลายหรืออหยัง
อันนี้ปูของเพิดน้ำลึก ปูน้ำลึก
จ้ะ
สิมีเนื้อหลายหรอกค่ะ เนื้อหลายปะ
แซ่บอยู่ อันนี้อันสุดท้ายเลยตอนเก่งใจเพิ่น
เขาบอกเขาให้เจ้า